ครับสวัสดีนะน้ำในใจรักในการตกปลาครับผมคลิปนี้ก็มาเจอเจอกับอีกแล้วครับผม กับช่องตุ้ย Fishing Channel ครับผมคลิปนี้มาเป็น หมายธรรมชาติครับ ก็มาตีปลาช่อนครับผมจาก อี พี ที่แล้วครับผม อี พี ที่แล้วผมได้ สามตัวหลุดหนึ่งตัวครับผมวันนี้ว่า จะมาใหม่ครับสามที่เดิมใหม่ครับผม ผมว่า จะได้กี่แต้มครับ อี พี นี้ครับผม นี่ก็ผมมาตั้งแต่เช้าครับ มาถึงนี่ประมาณหกโมงเช้าครับผม วันนี้ผมก็ใช้อันนี้ครับ รอกโคโลโดเคครับ กบยางครับ ครับวันนี้ว่าจะหมานหรือเปล่าครับผม ครับวันนี้ก็ บรรยากาศช่วงเช้า เต็มใจครับ มาลุ้นกันครับผมว่า อี พี นี้ว่าจะได้จักกี่ตัวครับผม โอเคครับผมบาย
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown.
กี่กัดครับผมเลยผมไม่เห็นครับ
I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce.
กระดิ่งห้อง
It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now.
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring. Yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart? Are you mean? Got some scars, got some needs. Are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce.
เอาละครับนะ กลับแล้วครับ นะ
It's only worth it if you work for it.
กลับแล้วครับ
It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now.
ชนป๊อกครับผม
I won't stop till I wear the crown.
โอ้ ยครับผม หนึ่งแต้มครับ <laughs> ครับผมตัวนี้เดียว ปล่อยครับผมขอปล่อยนะครับ น่าหลอดแห้วนะครับผม แต่น้ำสีเขียวครับผมน้ำมันสกปรกครับ ครับผม ปล่อยก่อน ไป หนึ่งแต้มครับ ตรงใต้สะพานครับผม เลยผมมาย้ายมาอยู่ตรงใต้สะพาน นี่เดี๋ยว ตัวที่สองครับ เอา เป็นน้ำสกปรกครับ หมายใต้สะพาน อืมอืม มีตามมากัดครับมาน้ำเมื่อกี้ครับ เป็นตัวน้อย กัดแล้วครับนะ กัดแล้วครับนะ กัดแล้วครับ ผม เดี๋ยว นี่ครับ เป็นตัวที่สองครับผม ตัวแรกผมก็ปล่อยไปแล้วผม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมจะไหนจะนับแต้มกัน กัดแล้วครับมันนะ กัดโอ้ ดึงไปเลย โอเคครับมานะครับผมวันนี้ก็ได้มาสองแต้มครับอาจจะปล่อยครับผมเพราะว่าน้ำที่ผมตกมันเป็นใต้สะพานทางด่วนครับเป็นน้ำสีเขียวครับผมอาจจะมีน้ำสกปรกครับผมผมปล่อยดีกว่านะครับไอตัวแรกผมก็ปล่อยไปแล้วนะครับนี่ครับตัวที่สองผมก็ปล่อย ไป ไป โอเคครับผมคลิปนี้ครับผมได้มาสองแต้มครับ ปล่อยมีแต่สายป๊อกครับเป็นมันน้ำสกปรกครับ โอเคครับผมคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับผมวันนี้ขอ หมดเวลาแล้วครับผมจะกลับบ้านแล้วครับผมก็ไปทำธุระ ข้างนอกครับก็สวัสดีครับ